ครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน Triam Udom Online Open House สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สอง ครับ อยู่กับพวกเราทั้งสองคนอีกครั้งนะครับ ผมนักบินอวกาศหมายเลขหนึ่งกัน TU86 จากดวงดาววิคณิตครับ
ส่วนเรานะคะนักบินอวกาศหมายเลขสองธัญญาทีเวสามจากดวงดาวสินคำนวณค่ะ
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะพาน้องๆเนี่ยมาทัวร์ในจักรวาลเตรียมอุดมศึกษาอีกหนึ่งวันครับ
เมื่อวานนะคะเราก็พาน้องๆเนี่ยไปทัวร์จักรวาลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากว่าครึ่งจักรวาลแล้วแต่น่าเสียดายมากเลยค่ะการที่เชื้อเพลิงของยานเราเนี่ยหมดก่อน
ใช่ครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็เติมเชื้อเพลิงกันมาเต็มถังแล้วนะครับธัญญา
ใช่แล้วค่ะพร้อมพาน้องๆไปสำรวจจักรวาลต่อแล้วค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยในจักรวาลของเราก็มีคลิปอีกมากมายให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามารับชมกันครับ
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าสนุกสนานนะคะไม่แพ้เมื่อวานเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีรายการสดสัมภาษณ์นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนและบุคลากรอีกด้วยครับ
อีกทั้งยังมีรายการสัมภาษณ์สดนะคะนักเรียนเก่านั่นก็คือพีตังกาดนายพัชระอังสุสุขนฤมลนักเรียนเตรียมอุดมศึกษารุ่นที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งพี่เขาเนี่ยก็จะมาในรายการดาวอยู่ไกลเอื้อมยังไงให้ถึงจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเตรียมอุดมศึกษาครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆทุกคนนะคะก็ต้องห้ามพลาดไลฟ์ของพวกเราเลยนะคะ
ใช่ครับ และสำหรับวันนี้นะครับน้องๆคนไหนเนี่ยที่ดูไลฟ์ของเราอยู่เนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอพวกเราทั้งสองคน แล้วก็ติดแฮชแท็กเตรียม โอ พี เอช สองพันยี่สิบสอง และแฮชแท็กเตรียมอุดมออนไลน์ Open House สองพันยี่สิบสอง กันด้วยนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยไม่ทันรายการไลฟ์สดเมื่อวานก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะเราจะมีคลิปย้อนหลังให้นะคะซึ่งเราดูได้จากที่ไหนบ้างคะกัน
ครับก็สามารถดูได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ openhouse dot triamudom dot ac dot th และช่องทาง YouTube เตรียมอุดม Open House ครับ
ค่ะกันแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะพาน้องๆเนี่ยไปดูรายการถัดไปนะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษทั้งสองคนค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็อาจจะเคยได้เห็นทั้งสองคนนี้เนี่ยในไลฟ์เมื่อวานของเรากันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เรียกได้ว่าคุ้นหน้าค่าตาเป็นอย่างดีแล้วและตอนนี้นะคะเขาก็พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์กับพวกเราแล้วค่ะ
ครับงั้นเราไปเจอกับพวกเขาทั้งสองคนกันเลยครับไปเล
ไปกันเลย
ยครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเรียนเด่นแล้วก็เล่นดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคร
เยั
บเย
สวัสดี้คร
้ใช่ค่ะซึ่งัเมื่อวานนะคะน้องๆทั้งสองคนเนี่ยก็ปรากฏตัวในกิจกรรมเรียนเด่นเล่นดีมีของมาฝากนะคะ
บ
ใช่ครับซึ่งวันนี้น้องๆทั้งสองคนเนี่ยก็จะมาให้สัมภาษณ์กับพวกเราตรงนี้กันครับ
ใช่แล้วค่ะปกติน้องเรียนเด่นเล่นดีนะคะก็ถือได้ว่าเป็นดาวโรงเรียนเลยนะคะเพราะว่านานๆทีน้องๆจะปรากฏตัวมาให้พวกเราเห็นสักหนึ่งครั้ง
ใช่ครับเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยน้องๆก็จะโผล่มาแค่ในงาน Open House เท่านั้นครับธัญญา
ใช่แล้วค่ะว่าแต่ว่าปีที่แล้วน้องๆทำไมถึงไม่โผล่มาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยให้น้องๆแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยค่ะ
ครับงั้นเริ่มที่น้องเรียนเด่นกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ผมเรียนเด่นม หก มาจากห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
ส่วนเราน้องเล่นดีม ห้า มาจากห้อง สองสองสอง ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มที่คำถามเมื่อกี้ที่ธัญญาสงสัยว่าทำไมปีที่แล้วน้องๆ ถึงไม่มางาน Triam Udom Online Open House คะ อ่าเริ่มจากน้องเรียนเด่นก่อนเลยค่ะ
ก็ปีที่แล้วเรียนเด่นต้องเก็บตัวแข่งโอลิมปิกวิชาการ เลยไม่มีโอกาสมางาน Open House นะสิครับ แต่ว่าปีนี้เรียนเด่นว่างแล้ว เลยมีเวลามาเจอทุกคนแล้วครับ
โหสมกับชื่อเรียนเด่นกันเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะแล้วน้องเล่นดีล่ะคะ
ตอนนั้นน่ะเล่นดีเก็บตัวซ้อมแข่งขันกีฬาค่ะ ซ้อมหนักมากจนไม่มีเวลาทำอะไรเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้อ่ะเล่นดีแข่งเสร็จแล้วนะ แถมยังได้ที่หนึ่งอีกด้วย ก็เลยขอโค้ชมาหาน้องๆในงาน Open House ค่ะ
ค่ะก็ยินดีกับน้องเล่นดีด้วยนะคะ ที่ได้รางวัลที่หนึ่งจากการแข่งขันกีฬานะคะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าทั้งเรียนเด่นแล้วก็เล่นดีสมชื่อน้องๆกันจริงๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และชื่อน้องๆทั้งสองคนนะคะ ก็มีปรากฏอยู่ในเพลงเตรียมอุดมศึกษานะคะ ในท่อนที่ว่าเรียนเราเด่นเล่นเราดีกีฬาเลิศนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งอ่ะน้องๆเรียนเด่นแล้วก็เล่นดีเนี่ยก็อยู่ในโรงเรียนเตรียม Triam Udom ศึกษามานะแล้วก็เป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วย อยากรู้ว่ามีสถานที่ไหนในโรงเรียนเตรียมไหมครับที่น้องเล่นดีแล้วก็น้องเล่นเด่นเนี่ยชอบเป็นพิเศษครับ อ่ะเริ่มที่น้องเล่นดีเลยดีกว่าครับ
เล่นดีนะคะ ชอบโดมทองมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีอาหารให้เลือกเยอะแยะ แถมยังอร่อยด้วย คุณป้าคุณลุงที่ขายของก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะจริงมากๆเลยค่ะ ซึ่งโรงอาหารในโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีถึง สี่ โรงใหญ่ด้วยกันนะคะ น้องๆนี่ก็สามารถเลือกได้หลากหลาย แล้วก็ราคาย่อมเยาวแถมยังอร่อยมากๆด้วยค่ะ
ใช่ครับธัญญาแล้วน้องแล้วน้องเรียนเด่นเหรอครับมีสถานที่ไหนที่ชอบไหม
เรียนเด่นชอบไปอยู่ที่ศาลาปิ่นหทัยครับ เพราะว่าอากาศดีมาก ลมเย็นสบายสุดๆไปเลย
ธัญญาก็ขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าศาลาปิ่นเนี่ยลมเย็นสบายมากๆ แล้วข้างๆศาลาปิ่นก็มีสระน้ำคูบัวค่ะกัน
ใช่ครับธัญญาอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือยืนอยู่ข้างๆน้องๆเห็นหน้าน้องๆนี่รู้สึกแบบว่าสดใสมากๆแล้วก็ energy น้องๆแบบสูงมากๆเลยวันนี้
จริง เหมือนมีออร่าโผล่ออกมาเลย
ใช่เออก็เลยอยากรู้ว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยดูแลตัวเองกันยังไงบ้างครับถึงแบบว่าหน้าตาสดใสกันขนาดนี้
จริงๆ เป็นเพราะว่าเรียนเด่นดีใจที่ได้เจอหน้าทุกคน ผิวพรรณเลยเปล่งประกายแห่งความสุขออกมานะสิครับ
อ่านอกจากเรียนเด็ดแล้วพวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอน้องในวันนี้นะคะ อ่ะแล้วเล่นดีล่ะคะ
เล่นดีนะคะ ก็พักผ่อนให้เพียงพอ นอนวันละแปดแก้ว ดื่มน้ำวันละแปดชั่วโมงค่ะ
นอนวันละแปดแปดแก้ว
แก้ว
เออ
นอนวันละแปดชั่วโมงดื่มน้ำวันละแปดแก้วหรือเปล่าครับน้องเล่นเด่นเอ้ยน้องเล่นดี
เอ๊ะก็คงจะเป็นอย่างนั้นละค่ะพี่กันสุดหล่อ
อ่า น่าจะตื่นเต้นนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยได้เจอกับน้อง
เฮ้ยปากหวานนะเนี่ยน้องเล่นดี อ่ะโอเคแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับน้องเล่นดีเนี่ยน้องเล่นเด่นแล้วก็เล่นดีเนี่ยจะโผล่มาแค่หนึ่งครั้งในหนึ่งปีเนาะธัญญาก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยช่วยแบบเออทำท่าเก๊กท่าทางให้น้องๆเนี่ยแคปรูปกันไว้สักหน่อยเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวธัญญานับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง แล้วก็แบบเก๊กท่าให้น้องๆได้แคปกันนะคะ
โอเคครับงั้นน้องเล่นเด่นเล่นดีพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเค
ครับ
ค่ะ
อ่ะโอเค
ครับงั้น เริ่มนับถอยหลังกันเลยนะครับ
ค่ะ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง แชะ อ่าตอนนี้น้องๆทุกคนก็คงได้ภาพจากพวกเราทั้ง
โอเค
สี่ คนไปแล้วค่ะ
ครับถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยแคปภาพหน้าจอของพวกเราไว้เนาะหรือว่าแคปภาพขณะรับชมไลฟ์ของเราอยู่นะครับ ก็สามารถลงช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ติดแฮชแท็กได้ถึงสองแฮชแท็กด้วยกันครับธัญญา
ใช่ค่ะ นั่นก็คือ Hashtag เตรียม โอ พี เอช สองพันยี่สิบสอง และ Hashtag เตรียมอุดมออนไลน์ Open House สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ใช่ครับธัญญาแต่ว่าตอนนี้กันแอบเห็นว่าตั้งแต่ตอนที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยน้องเรียนเนี่ยแล้วก็เล่นดีเนี่ยสะพายอะไรขึ้นมาด้วยครับธัญญา
เอ๊ะสะพายอะไรคะ
อ่าสะพายเป็น
สะพายกระเป๋า
กระเป๋าที่เราเนี่ยได้แจกรางวัลไปเมื่อวานถึงห้ารางวัลด้วยกันนะครับธัญญา
ใช่ ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าน้องๆ คนไหนยังไม่ได้รางวัลกระเป๋าผ้าจากพวกเราก็ไม่เป็นไร เพราะวันนี้เราก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆ เล่นกันอีกแล้วค่ะ
อ่ายังไงครับธัญญา
ค่ะ ซึ่งน้องๆ เนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมกับพวกเราได้ที่ สอง แอปพลิเคชันนะคะ นั่นก็คือ Facebook กับ IG นะคะ นั่นก็คือ Instagram
ครับแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากร่วมกิจกรรมผ่านช่องทาง Instagram นะครับก็ให้ให้น้องๆนะครับแคปรูปภาพขณะรับชมไลฟ์ของพวกเราครับแล้วลง IG Story พร้อมกับติด Hashtag เรียนเด่นเล่นดีมีของมาแจกแล้วก็อย่าลืมแท็ก IG Triam Udom .oph มาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมกับพวกเราทาง Facebook นะคะ ก็ให้น้องๆ เนี่ยลงโพสต์นะคะ ภาพหน้าจอที่เข้าร่วมงาน Triam Udom Online Open House นะคะ แล้วก็ติด Hashtag เรียนเด่นเล่นดีมีของมาแจกค่ะ ยังไม่พอนะคะ
ใช่ครับ
ก็ต้องเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยค่ะ
ใช่ครับซึ่งถ้าน้องคนไหนฟังกติกาของเราไม่ทันเนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังเข้าไปดูกันได้นะครับที่ Facebook Story ก็ IG Story นะครับแล้วพวกเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแบบตัวอย่างให้น้องๆได้ดูกันด้วยว่าต้องร่วมกิจกรรมกันยังไงครับ
ใช่แล้วค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กิจกรรมนี้เพราะกระเป๋าของเราก็น่ารักและก็สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่พิเศษเลยน้องๆอาจจะสงสัยว่าเราจะประกาศผลรางวัลกันยังไงอ่า
อ่าก็ในไลฟ์ของวันนี้นะคะ ก็จะมีช่วงประกาศรางวัล เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยก็ต้องติดตามไลฟ์ของพวกเรานะคะ เรียกได้ว่าปักหน้าจอรอหน้าไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับก็จะมีน้องเรียนเด่นแล้วก็เล่นดีเนี่ยมาแจกของในช่วงเรียนเด่นเล่นดีมีของมาแจกนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ งั้นตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอพาน้องเรียนเด่นกับเล่นดีเนี่ยไปพักกันก่อนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
บ๊ายบ
บ๊ายบา
สวัสดีคร
ย
สวัสดีค่
ับ
าย
ะ